โอเค สวัสดีนะครับ ก็ไม่ได้มาทำคลิปทักทายกันนานพอสมควรนะฮะ อันนี้ผมก็อยู่กับล้อ Niche Atem SILKROAD นะครับ ก็เป็นล้อคาร์บอนตัวล่าสุดของ Niche Cycling นะ คือที่จริงมันก็ไม่น่าจะถือว่าล่าสุดขนาดนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าออกมาก็ปีที่แล้วเนาะ น่าจะแบบปีกว่าๆ และก็ถือว่าเป็นตัวล่าสุดของเขาแหละ ก็คือเหมือนเป็นตัวท็อปของทาง Niche Cycling นะครับ ที่เป็น Product ที่เป็นล้อคาร์บอนนะครับ อันนี้เนี่ย คือผมซื้อนะครับ โอเคคือเราได้ราคาลดนะ แต่ก็แบบมันก็ไม่ได้ลดแบบถูกมากขนาดนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะใช้ล้อ Atem โฟร์ เอส นะ ก็จะมีขอบ หกสิบ กับขอบ สี่สิบห้า นะครับ ซึ่งขอบ สี่สิบห้า ก็ขายไป ขายไปเพื่อหาทุนมาซื้ออันนี้แหละ นะครับ ดูตรงนี้ก็ สวยงาม ที่จริงอาจจะ เห็น มีหลายคนที่เอาไปใช้แล้วก็ทำคลิปอะไรมาแล้วนะครับ ก็จะมีของของร้านซ้ายไซคลิงนะฮะ น้องบอสก็มีรีวิว มีทดลองปั่นไปแล้ว แต่ว่าผมก็เพิ่งได้มานะครับ ก็เลยเอามาแบบถ่ายคลิปนิดหน่อย ยังไม่ได้ลองไปปั่นนะครับ เพราะเดี๋ยวยังไง เอ่อลองปั่นแล้วก็คงจะแบบมารีวิวกันให้ฟังกันนะครับ แต่นี้ก็มาอธิบายคร่าวๆเนาะ ซี่ซี่คาร์บอนนะครับ อืม คือเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันแบบสมัยก่อนเนี่ย ตอน ผมเริ่มขี่เสือหมอบอย่างจริงจังแล้วนะ ถ้าย้อนกลับไปเกือบสิบปีอะไรเงี้ย การที่คุณจะมีล้อซี่คาร์บอนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบเขาเรียกว่ามันมันค่อนข้างจะเอื้อมยากอ่ะ เพราะว่าถ้าเป็นล้อคาร์บอนก็แพงอยู่แล้วในสมัยนั้นนะครับ แล้วเป็นซี่คาร์บอนแม่งจะโคตรแพงเข้าไปอีก แต่ว่าสมัยนี้เนี่ย แต่ละแบรนด์ก็สามารถที่จะทำราคาให้ถูกลงมาได้ แล้วก็สามารถที่จะแบบทำเป็นซี่คาร์บอนได้นะครับ ผมสังเกตดูเดี๋ยวนี้เนี่ย แบรนด์ต่างๆเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นสมมติซี่คาร์บอนก็จะเป็นตัวท็อปของเขานะครับ แล้วก็ตัวรองลงมาก็จะเป็นซี่ปกติอาจจะเป็นซี่ Sapim อะไรแบบนี้ แต่ว่ายืนพื้นเนี่ยก็จะเป็นแบบซี่สไตล์ aero เหมือนแล้วก็จะเป็นแบนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ดุมดุมเดี๋ยวขอหมุนแป๊บนึง <laughs> หมุนผิดด้านชิบหายอ่า ดุมนี่จะเป็นระบบแบบ ratchet นะครับ คืออันเนี้ยมันก็จะช่วยเวลาเราอ่ะผมพูดภาษาบ้านๆอ่ะเหมือนเวลาเราปั่นแล้วเราจะเติมอ่ะมันก็จะแบบติดตีนอ่ะอ่าสมมุติว่าคุณปั่นมาเร็วๆใช่ไหมแล้วคุณเข้าโค้งพอเข้าโค้งเนี่ยก็ฟรีขาใช่ไหมพอฟรีขาแล้วจะเติมต่อทันทีอ่ะไอ้ระบบ ratchet นี่แหละที่มันจะช่วยให้ เท้าติดได้เร็วขึ้นนะครับแล้วคุณก็จะสามารถแบบไปต่อได้ทันทีแบบทันทีทันใดทันใจอะไรแบบนั้นนะฮะน้ำหนักเนี่ยคือ หนึ่งพ พันสามร้อยแปดสิบ กรัมเนาะเอ่อก็ประมาณโลสามก็ถือว่าถ้าสำหรับล้อขอบเอ่อห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้าเนี่ยก็ถือว่าเบามาก แต่ตัว Silk Road เนี่ยมันจะมีขอบที่ ขอบเตี้ยกว่านี้นะครับ ก็คือขอบสามสิบแปดก็จะเบาลงอีก รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณสัก โลสองอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวก็ลองลองเช็คดูในเว็บได้นะครับ แล้วก็ล้อ รองครับทั้งแบบเอ่อ tubeless หรือว่าจะเป็นใช้ยางในก็ได้ อันนี้ก็จะมีจุ๊บลมสำหรับถ้าคุณอยากใช้เป็น tubeless นะครับ แต่ว่าถ้าจะไม่ใช้ tubeless เนี่ยจะใช้เป็น ยางในก็ได้ก็ไม่ยากเลยคือถอดเองได้เลยนะครับ มันจะมี ตัวหมุนปิดอยู่คือทำไม่ยากสามารถถอดออกมาได้ ความกว้างก็จะกว้างเออหมายถึงแบบขนาดกว้างเนี่ยนะครับ มันก็จะกว้างประมาณ ยี่สิบแปด มิลนะฮะผมคิดว่าใส่ยางประมาณสักคือจะว่าไปเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้ยาง ยี่สิบแปด กันเยอะนะผมคิดว่าเออใช้ยางสัก ยี่สิบแปด ถึง สามสิบสอง ก็กำลังดีนะครับ ถ้า สามสิบสอง ก็อาจจะต้องดูเฟรมจักรยานของคุณด้วยนะว่าเอ่อ ช่วงที่มันเป็น seat stay หรือว่าช่วง chainstay อะไรเงี้ยมันมันใส่ สามสิบสอง แล้วมันจะเบียดไปหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆทั่วไปเดี๋ยวนี้เราก็ใส่ยาง ยี่สิบแปด ยางไม่เกิน สามสิบ กันอยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ขอบหมายถึงเอ่อที่คุณ ดูตรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยชัดอะนะ แต่ว่าถ้าเราดูในเว็บหรือสังเกตเนี่ยเราจะเห็นมันจะไม่สมมาตรอะมันจะเหมือนเป็นคลื่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อเวลาเรา ปั่นทวนลมหรือว่าลมตีด้านข้างอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้ลมไหลผ่านไปได้ดีขึ้น มันก็เกี่ยวกับในเรื่องของ aerodynamic ที่จะทำให้คุณไปได้เร็วขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องลองไปปั่นดูนะว่าความรู้สึกจริงๆเนี่ยที่จะปั่น แล้วมันจะเป็นยังไง แต่ว่าเออถ้าเปรียบเทียบ อันนี้ต้องบอกก่อนคือ คือผมไม่ได้ใช้ของเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ บางทีอาจจะแบบอยากให้พี่สุมลองเปรียบเทียบล้อนี้กับล้อนั้นอะไรเงี้ยแล้วคือไอ้ล้อนั้นเนี่ยผมไม่เคยใช้มาก่อนเลยอะมัน มันก็บอกไม่ได้ไงว่าเออมันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ อย่างอันเนี้ยมาใช้ Silk Road เนี่ยถ้าผมจะเปรียบเทียบอะผมก็ต้องเปรียบเทียบกับ Nich เหมือนกันที่เป็นตัวเอ่อ Atem โฟร์ เอส เพราะว่าผมใช้อันนั้นประจำไง มันก็คงจะแบบเปรียบได้ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนเอามา แกะกล่องหรือเปล่า มันมันแกะไปแล้วเนาะแต่ว่าก็เป็น ของใหม่แบบใหม่กริบเลย สวยงามนะครับ คือ ถ้าดูแบบเนี่ย พวกลายสกรีนอะไรเนี่ยคือ คือเหมือนแบบให้ความรู้สึกเหมือนเป็นล้อเก็บอะ <laughs> ล้อแบบใส่โชว์อะไรเงี้ยนะครับแหมแบบ แล้วช่วงนี้เดี๋ยวผมเอาไปปั่นนะ เดี๋ยวแม่งต้องเจอฝนแน่ๆ เดี๋ยวจะต้องมีวันที่มันต้องเลอะอะไรเงี้ย ไม่อยากจะนึกเลยนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ่อตอนนี้ถ้าซื้อล้อเอ่อ Nich Silk Road เนี่ยก็จะแถมซองใส่ล้อด้วยเดี๋ยวให้ดู ถุงล้อนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ คือถ้าคุณซื้อล้อ Nich เฉพาะรุ่นก็คือว่ารุ่น Atem SILKROAD นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Brutal Speed Brutal Speed จะเป็นล้อดิสนะ ก็จะแถมถุงล้อด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อแยกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นถุงล้อแบบ เออนิ่มๆเลยนะฮะก็ถือว่า safe ปลอดภัยดีถ้าใส่ถุงล้อนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงถ้าไปปั่นมาแล้วรู้สึกยังไงก็จะมารีวิวให้ฟังกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ไม่ได้เจอกันนานก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะฮะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ค่อยเจอกันคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ
สำหรับราคาของล้อ Atem SILKROAD นี้นะฮะก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาท จะมีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะครับ แต่ว่าถ้าไปซื้อเป็นเงินสดก็จะเหลือ สี่หมื่นสองพัน บาท ยังไงก็ลองดูกันนะครับ